สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ของวาซั่น ชาแนลนะครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วครับ งวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ อย่าลืมนะครับ เข้ามาและกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ งวดวันที่ สิบหก ธันวานะครับ ดูเลขวิ่งก่อนครับ เลขวิ่งนี่แทบไม่ผิดแม้แต่งวดเดียวนะครับ งวดนี้วิ่ง หก สาม สี่ นะครับ โฟกัสไปที่เลข หก นะครับ สามตัวนี้นะครับ ซื้อบนล่างนะครับ เสี่ยงโชค ถ้าไม่มีสามตัวนี้ท่านจะไม่มีสิทธิ์ถูกหวยเลยนะครับ เรามาดูการประกบกันเข้านะครับ บนล่างก่อนนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด นะครับ หนึ่ง สาม หนึ่ง หก เจ็ด หนึ่ง หก สาม หก เจ็ด นะครับ พิกัดคือวงกลมนะครับ วงกลมเป็นตัวเน้นนะครับ มาตัวนี้ครับ ยกมานะครับ สาม ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด นะครับ อันนี้คือตัวเน้นนะครับ เข้ามาแล้วชอบให้กดไลค์ใช่ให้กดแชร์นะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านไม่ว่ากันนะครับ สนับสนุนท่านซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านะครับ นี่คืองวดวันที่ สิบหก ธันวาคมนะครับ ดูสถิติงวดที่ผ่านมานะครับ ว่าหวยเลขต่ำก็ออกต่ำจริงๆครับ แต่โฟกัสเน้นไปไม่ถูกนะครับ มีมีห้าศูนย์ศูนย์ห้าไหมครับ มีครับ ห้าศูนย์ศูนย์ห้า เลขออกข้างบน แปดศูนย์ห้า ครับ เลขวิ่งนะครับ บอกให้วิ่ง ห้า สอง สาม ครับ ก็เลข ห้า ครับ มีครับ นี่คือสถิติงวดวันที่ หนึ่ง ธันวาครับ ต่อไปเลขสูงนะครับ นี่คือเลขต่ำนะครับ เลขต่ำ เลขต่ำ อันนี้คือเลขสูงงวดวันที่ สิบหก ธันวาครับ เลขวิ่งนะครับ โฟกัสเหมือนเดิมครับ เลขหก เลขสาม เลขเจ็ด ฟันไปที่เลขหกนะครับ เลขวิ่งนะครับ อันนี้เลขสูงนะครับ ดูบนล่าง สาม สี่ สี่ ศูนย์ หก แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สาม แปด แปด ศูนย์ หนึ่ง แปด สี่ หนึ่ง เจ็ด แปด นะครับ อันนี้คือบนล่างในงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ชอบให้กดไลค์ใช้กดแชร์นะครับ สนับสนุนท่านซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านก็ไม่ว่ากันครับ จุดเน้นตัวเน้นตรงไหนครับ วงกลมเนี่ยครับ จะเป็น สาม สี่ หก สี่ เจ็ด แปด เจ็ด สี่ แปด หก นะครับ ให้ท่านมีจุดเน้นนะครับ เลขวิ่งเขาให้หกครับ ตัวไหนมีหกท่านหยิบขึ้นมาซื้อเลยครับ เสี่ยงโชคได้เลยครับ ดูนะครับ หก หก ครับ นี่คืองวดวันที่ สิบหก ธันวานะครับ เดือนสุดท้ายนะครับ แต่ระหว่าง หวยสูงกับหวยต่ำนะครับหวยออกวันที่ สิบหก ธันวาคมเป็นวันพฤหัสนะครับ วาซั่น ชาแนลฟันธงไปเลยนะครับหวยงวดนี้ต้องออกต่ำแน่นอน งวดที่ผ่านมา วาซั่น ชาแนลก็บอกว่าต่ำงวดวันที่ ก่อนๆนี่วันพุธก็ออกสูงพฤหัสออกต่ำวันนี้วันศุกร์ก็ออกต่ำครับออกต่ำจะมีตัวอะไรบ้างครับ วงกลมเป็นตัวพิกัดนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านก็ไม่ว่ากันครับแฟนคลับ เอฟ ซี วาซั่น ชาแนลนะครับ ขอให้โชคดี โชคดีเหมือนงวดที่ผ่านมา งวดนี้หวัดดีครับ